มาแล้วนะครับ 109 ล่าช้าไป 70 กว่านาทีนะครับ รถล่าช้ามาเยอะมากวันนี้ 70 นาทีกว่านะครับ อัลสตอมทำขบวนมานะครับ อีก 3 คนก็จะถึง 100 คนแล้ว ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากเลย จะเป็นกำลังใจให้ที่ดีมาก อัลสตอม 4228 ทำขบวนมานะครับ อัลสตอม 4228 ทำขบวนมานะครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่
เมื่อวันพุธที่ผมถ่าย ก็ทำขบวนรถด่วน
แสง
51 มานะครับ
ผู้โดยสารเรือสโมสรรถสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ ทางขบวนรถส่งผู้โดยสารชานชาลาที่ 1เป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่ 109 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ มีโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านตามขึ้นบนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
เสียเวลามาเยอะนะครับ 109 กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ รถนั่งปรับอากาศนั่งแน่นอนชั้น 2 นะครับ รอผู้โดยสารนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปได้รับการขนส่งผู้โดยสารสถานีบางมูลนาก สะพานหิน พิจิตร ไปสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
รถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่บางมูลนาก ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลกนะครับ วันนี้รถล่าช้ามาเยอะนะครับ รถน่าจะไปถึงประมาณตี 4:55 นาทีนะครับ เกือบตี 5เลยฮะ ประมาณเกือบตี 5รถไปถึงอะถ้ารถล่าช้ามาเยอะขนาดนี้ รถล่าช้าทุกวันนะครับ คนขึ้นเยอะมาก เต็มทุกตู้เลยนะครับผม นี่แหละครับรถเร็วที่ล่าช้ามาทุกวัน บางวันทำเวลานี้นะแต่ส่วนใหญ่รถล่าช้ามาเยอะมาก บางวัน 40 20 10แต่วันนี้ 70 นะครับ 70 นาทีนะครับ